นี่สิพามาเฮ็ดอ่อมอีปูสูตรท่านแม่ เอาผักอีหยังแหน่นี่นี่
ผักกาดส้มดอก
อืม
ผักหอมบัว ผักซี่บ้านค่อยผสมกันแล้ว
อืม เออเอาปูอีปูเฮ็ดได้นี่
แล้วก็อีปูอีปูตำอีปูตำเอามันมันมันปั้นแช่ตู้เย็นไว้
เออ
พุ่นมันมัน
เออ
เบิ่งบะอ่อนสุกแล้วเราพุ่นมันมันขึ้นมาขอนอย่างนี้
โอ้ มันเงียบๆเอาจั่งค่อยไปเฮ็ดวิธีเฮ็ดบาดนี้ทุบตะไคร้ใส่ติ
อืม อืมไข่ใส่
หอมๆ เครื่องเครื่องแกงมีพริกเขียเกียปลาแดก <laughs> ส่ำนั้นว่าซั่นว่าพริกเขียเกียปลาแดกอ่ะซะละสากอยู่ไส
สากอยู่นี่ดิ
เออเพิ่นสิทุบใส่เอาซั่นว่าพี่น้อง
ทุบใส่เอา
เออจะทุบใส่มือเจ้าของเด้อล่ะเจ้าของสูตรอ่อมหอยเอ้ยอ่อมอีปูซั่นว่าสูตรเจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบเอ็ดปีคักๆนี่แหละ
เจ็ดสิบเอ็ดปี
อยู่หันเทบาดเอาไปให้เวลากินอยู่พี่บ่ต้องเอาไปเฮ็ดพุ่นเนาะ
เออ มันปูตำแล้วก็คั้นเอาต้นคั้นเอาต้นเนื้อมันแม่นบ่
แม่น
เฮ็ดไว้แต่จักมื้อแล้วนี่
บ่ทันได้พออาทิตย์ดอก
อืมอัดฟรีซไว้
อืมเอาถุงยางไปเก็บบักกอกต้นอยู่แดนเฮียนเฒ่าแม่มมาดูอยู่ที่สวนแม่ใหญ่แพร
เอาบักกอกมาตำ
มึงย่านบ่คันย่านให้น้องไปเป็นหมู่สิเอาไปให้
ผีหลอกน่ะสิมายามเว้นเดิน
บ่ให้ไปเก็บน้ำกัน
ติย้านผีหลอกติเดินนี่พี่น้องโอ้มันปูแม่แล้วตำแล้วเราก็คั้นเอาแตเนื้อไว้
เนื้อกับมัน
พวกมันโอ้มันมันนี่กี่กินอ่อมอีปูพี่น้องขั้นตอนตำขั้นตอนคั้นเอาเอานี่ไว้
เก็บ อันซื้ออัน ปลาไว้แล้วเอาไปลาบเด้อ
ฮะ
เอาไปไปลาบบ้านน้ำนี่
ครับ เอาคนละถุงเอาคนละถุง
เอาคนละถุงอืมอัน
บัดเอาอธิบายด้วยนะแดงๆมันหยังนั่น
อันนั้นมันมันมันเย็นมันเย็นอยู่มันเย็นอยู่มันเลยเป็นก้อนน้ำแข็งอยู่เอาโคกมาให้แน่แม่จิตตำ
แดงๆนี่
เออน้ำมันมันนั่นแหละ
อืม
มันขึ้นมาทอนที่ปากเอา
อ่อมปูอ่อมปูสูตรเจ็ดสิบเอ็ดปี
เอาละมา
สูตรแซ่บเหลี่ยมมือเฮ้เฮ็ดไว้ตะบ่ซั่น
คนมามื้อนี้
ตำบักพริกใส่เกลือซื่อๆน่ะ
อืมใส่เกลือจักหน่อยค่อยใส่น้ำปลาแดกบ่ใส่หลายดอก
สิเค็มบ่ล่ะ
จะใส่เบิดไหมเนาะ
อืม
อ๋อ
โอ้ใส่เข้ม
โอ้ยออมอีกกับปู
ตำไว้บ่นั่น
ยังมันแหลกแล้วเด้อล่ะ
ติมาข้างหม้อพี่น้องมันละลายโอ้แสงแสงจ้าแห้งเอาเอาโอ้แสงแห้งปรุงเครื่องแล้วใส่หยังแหน่ใส่ปลาแดก
เห็นไหม ใส่น้ำปลาปลาแดกชูรสรสดีบักพริกตำใส่
อืมรอมันละลาย
รอมันละลายละมันเดือดเราก็เอา
ผักลงแล้วก็สุก
ผักลงสุก
เรียบร้อย
อืม
เบิ่งพี่น้องแต่ว่าขั้นตอนยากเฮ็ดมาแล้วคือตำเอาเนื้อ
แกเราก็ตำเนื้อมันผู้เดียว
เอออันนั้นขั้นตอนยากมันแต่ว่าอันนี้ตำไว้อัดใส่ฟรีซไว้แม่เฮ็ดไว้ปีใหม่ยังค่อยมากินไอ้วันนี้ไปทำอะไรมา
ไปทำ
นี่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 ไปเก็บบักกอกมานี่เอาโซ่ด้วยบักกอกหน่วยใหญ่ปะบักกอกก็ไปทำอะไรบักกอกนี่เอาไปจังซั่นบักกอกก็ไปตำตำบักทั่วเตี่ยมันมีรสชาติไงบักกอกหวานขมส้มเปรี้ยวรสชาติจังไดนะบ่ให้ดมไหมบักจึงมาไปเก็บมาได้พี่น้องใต้ต้นบักกอกโอ้บักกอกต้นนี้แซ่บบ่หวานบ่ฝาดเอาไปแช่ฟรีซไว้เอาใส่ตำบักทั่วน้องพี่น้องกำลังเดือดน้ำมันมันกำลังขึ้นมาโอ้มันไหลขนาดนั้นแม่เนาะให้มันเดือดจักหน่อยใส่ผักติบัด
ใส่ผัก
ใส่ได้ไปนี่ผัก
มันเดือดเราก็ใส่ได้
เอาเมืองเมืองเมืองสูตรเป็นพี่น้องกับข้าว
ใส่บัด
อ่อมปูสูตรพันปีสูตรเฒ่าแม่ฝีมือเฒ่าแม่
ครับ
เบิ่งพี่น้องผัก
มาท่านแล้วแต่ตำหมักทั่วมึงเฮ็ดหยังออกมาเฮ็ดช่วยแม่ดู
ผักซ้อมดอกกับผักซี่กับผักหยังแน่ก็
ผักซี่บ้านผักซี่จีน
เออ
ผักหอมบัว
ใส่ผักเกงคมเลยบ่นี่
มันบ่มีใส่ได้ใส่แห้งแซ่บ
โอ้
มันจะคืออันของบักหลาอ้อมอยู่ขอนแก่นบ่แต่เบิ่ง
เอา เออ อันนี้ก็อยู่ขอนแก่นนี่กันเนี่ยล่ะ
บ่อ้อมอยู่พุ่นแม่อยู่บักว่าอยู่เฮ็ดเวียกทำงานพุ่นแหม่
อืมเบิ่งพี่น้องฝีมือเฒ่าแม่นี่ปีใหม่เฮ็ดกับข้าวเมนูเด็ดให้ลูกกินโอ้ยอ่อมปูพี่น้อง
แต่ว่าให้ซิมบักว่าซิมซะก่อนเด้อเว้าเรื่องแม่นี่แม่ย่านว่ามันเค็มเอาเอาซิม
มาบ่เอาไหมพวกนี้เห็นหน้าลุงไหมว่าบางนึงลืมกดถ่ายพี่น้องมามาตำบักทั่วมาที่นี่เอาโจกขึ้นมาใหม่บักพริกโอ้ยเฮ็ดวิดีโออย่างนี้ลืมกดถ่ายบ่นี่ไหมนี่ใส่นี่ฮะใส่หลักฉากที่ใส่ระบุโอ้นี่ฉากก่อนใส่กับสลดพี่น้องสลดโอ้ใส่หลายแซ่บหลายเอามาเบิ่งนี่ลูกโอ้สากนั่นแห้งต่ำสองเทียแหลกทำแม่ก้าวไว้ต่ำสองเทียแหลก
มาเอาตู
เอากินตำบักทั่วพร้อมกันเนี่ย
หาเลยไปเลย
หาตัวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตำบักทั่วเขาเดี๋ยว ถ้าตำบักทั่วกันหน่อย
แซ่บไหม
เล็กน้อยมันเสื้อไผ่ยาสันว่า อันให้ไปเก็บบักกอกวันไหนมาหน่อยเดียวยาบอกจะมาเสื้อไผ่ยาสันว่า <laughs> เนี่ยเสื้อไผ่ไปเนี่ย อ่าเบิ่งโคกดีๆแล้วลูกเด้อให้มันเห็นโคกเด้อ นี่ เด็ดเอาพี่น้องมันค่อยว่าเหม็นเขียว โบราณเก่าไว้พุ่นเด้ ตำบักทั่วบักทั่วบ้านๆเฮานี่แหละ
หอมยาวมาข้างน่ะ
หมออ้มปู่ยำมันห่อนเจ้าห่อน
ว้ายมันหัวก็ขึ้นบางหนึ่ง
พักก็บ่หอมแต่ตัว
เออมันผิดสูตรเด้
มามามันสิแล้วนั่น
เอาออกเอาออก
บาดออกมาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวตำบักทั่วเขาเดี๋ยวเนี่ย
บาด ทำเมียออกมาไหม ใกล้แล้วนี่ เห็นเราใครบ่ ฟื้นเลย
ฟื้นเลยติ
โอ้ย
กว่าจะฟื้นได้
เอามาจากเป็กเนี่ยพุ่นเด้หาที่ตำบักทั่วแซ่บว่าพุ่นเนี่ยอ่ะพกลูกอ่ะส่งมาส่งมาที่คก ตำหลายๆมาแซ่บโอ้เฟียดออก
ยกคืน เปิดตำรับรถ
เปิดต้อมรับรถจักหน่อยโอ้พี่น้องมาปีใหม่
ใครไม่กินอยู่ซื่อๆ
มันจะหองทองวับวับใครไม่กินก็ขอให้อยู่ซื่อๆ <laughs> อ่ะเพื่อน ถ้าจะหลับหนุ่มบ้านโคกใครไม่สแตกก็อยู่ซื่อๆมามาพี่วันนี้ ดังแท้คลิปนี้บูม เพราะว่ามีเสียเสียบุ๋มมาแนะนำเจ้าของผม ผมชื่อเด็กชายอย่างก่อนนะ พ่อเสียงค่อยๆดอก
ยายพระจะเกาะ
มาจะไปใช้ตลาดลูก โอ้ ไปเที่ยวหมูกระทะบ้านไทยก่อน
บักบดบัก บักบาดเอ้ยพาเมียมากินข้าวซะก่อนเด้อ
ไปกินหมูกระทะบ้านได้ก่อน
อุ้ยผู้ถือกล่องมา
ไปอยู่ บาทบาทมาหา
อ่ะตามลายมันสิแหลกพี่น้อง
โอ้ยมึงจะไปหามเขายังอาบาดบอกเขาแต่งตัว
เอาเอาว่ามันจะไปมันเกิดหมูทั้งไหนเนี่ย
โอ้นั่นบ่ให้ไปดอก
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้นะ
บ่เห็นดีน้ำอันนั้นมันจะพาเขาไปขี่รถลอง บ้านวังวาน่ะละหมู่มึงบ้านวังวาบักอันนั้นน่ะบักโฟกัสนั่นน่ะ
คนไม่ได้ไปนะ
บ่ได้ไปมันก็สิเตือนหมดละหมู่มันนั่นเว้าเรื่องอีอันนั้นน่ะ
เออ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 มีเสียงแทรกซ้อนเหรอพี่น้องวันนี้ โอ้ยมันบักเคี้ยเคี้ยจะเป็นหน่อยๆเว้ย ที่เด็ดอยู่ตรงนี้เลยพี่น้อง
กับปูดองพร้อมแล้วล่ะ
โอ้กระปูดองเอามาให้ในเปรี้ยว อ่ะหันไหนหันไหนไม่เห็นโคกลูกลงกันลูก
อะไร
บักบักบักกอกนี่ไป
อีหยังอาบน้ำ
ไปหัวก็ไปเอามาจากต้นเลยพี่น้องนี่บักกอกนี่
ไอ้บดอาบอยู่
หมูหน่วยใหญ่ๆ
แล้วแต่มึงหรอก มึงให้ลูกมึงไปกันเป็นเรื่องของมึงบัดนั้นมึงจะโทษกู
นี่ เบิ่งเบิ่งพี่น้องในเนื้อนวลนวลมันหลายหลาย
เอาถอดเป็นเกง
นะ ใส่ที่เด็ด
อันนี้ต้นอันนี้
เอาพักใกล้ๆนี่ลูก
อิหยัง
สู้เศร้าได้ไง
อิหยัง
ต้นนี้พันปีได้ไง
ปลาแดก
ไปไปเอาบ่ได้เป็นผู้ปลูกนี่เกี่ยวคนไหน
อุ้ย
สุรส ใส่หลายแซ่บหลายใครไม่กินก็อยู่ซื่อๆ น้ำตาลตัดรสจักหน่อย
เดี๋ยวพ่อแม่ไหนวะทั้งคน
ใครไม่กินก็ขออยู่ซื่อๆเอานี่ซุปมานี่ลูก
เชี่ยเกือบคู่ เอาดิเกือบ
นี่ครับ
คู่นึง
ปลาแดกโอ้ยโอ้ย
ไปใส่ละ
อันเอาสอนไอ้ลุงไง
เกือบคู่นึงมาเอาพี่
กุ้ง โอ้ยโอ้ยโอ้โหถือเทีย ปูครับพี่น้องปูปื๊ด
ปูดอง
ใส่มาทั้งตัวแล้วเนาะ
ดีเครื่องกวก
มีเครื่องกวักก็ทำเท่าแม่ว่า
เอาดองมันใส่น้ำตำจะตำ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ปูน่ะ
ปาดมันมันพี่น้อง
โอ้ยตากล้องก็ได้
พุ่นน่ะมัน
ใส่จักตัวเลย
พูดอ่ะ อื้อ
ยั่วยั่วอ่ะ
อ่ะพูดอ่ะของแท้ของแท้และแน่นอน ปูดอง
เมื่อไหร่มันก็สิเต็ม
เอาไปอีกเอาจากตัวอีกตัวหนึ่ง เบิ่งมันเบิ่งมันบืดมันเต็มท้อง
เอาน้ำปลาแดกน้ำปลาใส่สุรสใส่
อีบู
ใส่เบิดละ
ใส่ละลายมันเข้มสาอีพอข่อย
เออเออมันสิเข้ม น้ำปลาพอได้กินนะพี่น้องเนาะ
แต่อันกับปูดองแม่ก็ใส่อันนั้นพอแห้งแล้ว
นี่ไปจอดรอเฉลี่ยก่อน
ใส่อหย่างก็ใส่กระเทียมดองมันอยากออกหวานหน่อยอยู่
โอ้มา ปูบุ้ม อุ้ยฟังเสียงต่ำพี่น้องเลย เนี่ยแล้วฮะ กินข้าวน้ำกัน
บัด
มื้อนี้มื้อวันร่วมญาติพี่น้อง บักกอก อ่ะกดปิดได้ลูกป่ะเนี่ย
ไม่เอามีปูใส่ไป